เรยืนบนดาดฟ้าเรือบิน ท้องฟ้าสดใสและเมืองลอยฟ้าอยู่ไกลลิบ ข้างหลังครีบกว้างโอบลมอย่างสง่างาม เบื้องหน้า เมืองลอยอยู่เหนือเมฆ น้ำตกใสไหลลงสู่ม่านหมอกด้านล่างราวกับความฝัน แสงสัญญาณสีแดงกระพริบ เสียงเตือนดังขึ้นทั่วเรือ เหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นแล้ว ลมพายุซัดเรือเอนไปด้านข้าง เมฆดำปกคลุมราวกับจะกลืนเรือทั้งลำ หัวเรือเริ่มดิ่งลงผ่านชั้นเมฆ เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนอย่างน่ากลัว เรกางครีบเต็มที่ รับแรงลมมหาศาลเพื่อชะลอการร่วงของเรือ แรงลมที่เขาโอบด้วยครีบค่อยๆ ดันเรือขึ้นจากการตกอิสระ กลับสู่เส้นทางปลอดภัย เสียงโห่ร้องดังขึ้นทั่วดาดฟ้า เรยิ้มเขิน แต่ในใจโล่งอก เขายืนรับคำชื่นชมต่อหน้าสภาเมือง ผู้คนโบกมืออย่างยินดี เรหัวเราะกับเพื่อนกะลาสี ผมแค่ไม่อยากให้เรือเปียก คำพูดง่ายๆ ที่ซ่อนความกล้าของฮีโร่ตัวจริง
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ แอท เจ็ดแปดเก้าstep มี S ลงท้าย